แฟนชาลอตสวยมาก
ไม่
ลงแบบ
ไม่หาร ไม่หารนะ
ไม่หารนะ
ชอบไหมวันนี้
ชอบ
หนูว่ามันต้องสั้นอีกอะ
มันต้องสั้นกว่านี้อ่ะ
ต้องสั้นอีกนะ
อะไรนะ
กินปะเนี่ย
หาอะไรทำไปเรื่อย
ใกล้ไป
ไม่สบาย
หายไปนานนะหายไปนานนะ
กลับบ้านกันดีๆนะทุกคนวันนี้จะอยู่นานไม่ได้พรุ่งนี้เช้ามาก
พี่ปันขอสักรูปสิบ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้ต้องมีพรุ่งนี้ไปเวิร์กช็อปแล้วก็เรียนด้วยหลายอย่าง
บ๊ายบายค่ะ
ผมสวยมาก
นี่บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพี่ฟ้า
ได้มีเวลาได้กับชาลอตแล้วนะ
บ๊ายบายพี่ฟ้า
บ๊ายบายชาลอต
พี่ฟ้าคลิปมาเพราะว่าแฟน
พี่สัน
ติ่งยังไงให้ได้แฟนอ่ะ พี่ตามพี่ฟ้ามาตั้งนานไม่เห็นได้แฟนมั้งเลย
พี่สาร พี่ฟ้าบ๊ายบายนะ พี่ฟ้าทางนี้ด้วยบ๊ายบายพี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าไม่สนใจหนูเลยพี่ฟ้าบ๊ายบาย พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า
พี่ฟ้าทางนี้
พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า